สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวรอบโลกโดย ATFX นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับผมสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่หนักหน่วงมากๆเลยนะมันเป็นสัปดาห์แห่งข่าวแดงสัปดาห์แห่ง Central Bank จริงๆนะฮะตั้งแต่เฟดนะครับผมก็คือวันพุธนะครับผมและเมื่อวานนะครับก็เป็นการประชุมของ ECB แล้วก็เป็นประชุมของปอนด์นะครับผม สำหรับกราฟเบื้องต้นนะครับผมถ้าท่านไหนได้สังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ย สกุลเงินที่มีการ วิ่งแบบมีนัยสำคัญเลยจะเป็นปอนด์นะครับลองดูถ้า time frame สี่ชั่วโมงนะ สี่ชั่วโมงนะครับก็จะเห็นว่ามีแท่งแปดเมตรเปรี้ยงขึ้นมานะครับผมประมาณ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะครับผมจากจุดที่ก่อนที่จะมีข่าวออกนะครับก็สะท้อนนะครับ fundamental ของมันจริงๆตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังกันว่าเกิดอะไรขึ้นในการประชุม บี โอ อี รอบที่ผ่านมานะครับผม ในขณะเดียวกันครับผมสกุลเงินยูโร ยู เอส ดี ครับก็มีความคาดหวังจะขึ้นแต่ไม่สามารถจะยืนได้นะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้แรงมากอย่างที่ตลาดคาดนะครับผมจริงๆคือตลาดก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับ อี ยู อยู่แล้วแหละเพราะ อี ยู เขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่า เขายังไม่ได้มีแผนจะขึ้นดอกเบี้ยจนกว่าจะปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเราจำกันไม่ผิดนะถ้าที่เราอ่านวิเคราะห์กันมานะครับผมเอาล่ะมาลองไล่ย้อนๆดูกันก่อนนะครับผมสำหรับประเด็นแรกนะฮะ <coughs> เรื่องของเมื่อวานเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือตลาด Nasdaq ครับผม ได้มีการปรับลดลงมาอย่างรุนแรงนะครับผมเมื่อวานนี้นะครับจากบริเวณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ จุดดัชนีนะครับผมลงมาสู่ราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับถือว่าลงค่อนข้างเยอะนะครับผม หกร้อยสามสิบสอง จุดเนี่ยถ้าเราตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหกร้อยสามสิบ จุดหาร หนึ่งหกสี่ห้าศูนย์ นะครับผมก็ราวๆ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเป็นการปรับตัวของตลาดที่ค่อนข้างน่ากังวลนะครับผม ถามว่าสิ่งนี้เกิดอะไรขึ้นในเมื่อเมื่อวันก่อนก็เพิ่งจะบอกไปไม่ใช่เหรอว่า ขึ้นดอกเบี้ยตามแผนนะครับผมลด คิว อี ตามที่ตลาดคาดก็ต้องเรียนตามตรงว่าช่วงเวลาที่จากด้านล่างขึ้นด้านบนเนี่ยครับผมเป็นช่วงเวลาที่ตลาดได้มีการคาดการณ์นะครับผมว่ามันจะแย่กว่านี้นะฮะพอมันออกมาตรงตามคาดก็เลยเด้งแต่สุดท้าย Fundamental หรือพื้นฐานจริงๆของพวกเศรษฐกิจสหรัฐก็คือเกิดขึ้นแล้วคือ Money Supply จะลดลง นะครับผม คิว อี Taper ลดลงนะด้วยอัตราที่เร็วขึ้นนะครับผมดอกเบี้ยนะครับก็จะขึ้นสามครั้งในปีหน้านะครับผมสองอย่างนี้นะครับผมบวกกับ earning ของบริษัทต่างๆที่มีแนวโน้มจะลดลงในปีหน้าสามปัจจัยนี้กดดันตลาดหุ้นสหรัฐแบบมีนัยสำคัญ นะครับผมทำให้มันไม่สามารถที่จะยืนอยู่ด้านบนไกลๆได้นะฮะก็สำหรับปีหน้าก็มองว่าเป็นปีที่น่าจะลำบากสำหรับการเทรดหุ้นของสหรัฐนะครับผมเอาล่ะอันนั้นคือเรื่องราวเกี่ยวกับอีเวนต์ของการประชุมเฟดนะครับผมซึ่งเราเล่ากันไปแล้วนะฮะเมื่อวาน นะครับผมตัวเลขของทางเศรษฐกิจสหรัฐนะครับผมได้มีการประกาศออกมาออกมา mix กันนะครับไม่ได้มีนัยยะสำคัญให้มันขึ้นหรือให้มันลงเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราจะข้ามประเด็นนี้ไปนะครับผมเพราะมันไม่ได้มีนัยยะสำคัญนะครับทีนี้เรื่องที่สองนะครับผมคือเรื่องของ ECB นะครับ ECB นะครับผมได้มีการอัปเกรดเป้าเงินเฟ้อนะครับผมและลดประมาณการ จี ดี พี ปีหน้าลงนะครับผม สรุปคือเขามองว่าเงินเฟ้อมันจะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็มองว่า จี ดี พี จะโตแย่ลงด้วยนะครับผมและเขาก็พูดให้สัญญาณชัดเจนนะครับคุณคริสตินลากาดนะครับว่า ยังไม่มีความเป็นไปได้จะเรียกว่าไงดีล่ะ unlikely คือไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสอง ตามชาวบ้านเขานะครับผม bias แบบนี้นะครับผมส่งผลให้ค่าเงินสกุลยูโรนะครับผมไม่สามารถที่จะยืนเป็นขาขึ้นได้นะครับเพราะว่าถ้าอะไรที่จะได้เรียนสัมมนาสัปดาห์หน้านะครับผมผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยถึงมักจะส่งผลให้สกุลเงินแข็ง เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในงานสัมมนารอบหน้ากันนะครับทีนี้ พอประกาศมาแบบนี้ปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับสิ่งที่เขาคาดหวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างบ้างไม่มีนะครับราคาก็เลยปรับตัวลดลงเข้าสู่โซนปกตินะครับผม อ่าทีนี้นอกจากนั้นก็คือตัว พี เอ็ม ไอ นะครับผมก็เริ่มแสดงให้เห็นว่าสัญญาณนะครับผมในภาคการผลิตและภาคการให้บริการก็แผ่วลงในเดือนธันวาคมเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีข่าวของ ไอ เอฟ โอ Report เกี่ยวกับทางยูโรนะก็จะส่งผลนะครับผมต่อเกี่ยวกับเรื่องของ investment นะครับผมหรือพวกภาคธุรกิจนะว่าจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงในปีหน้าต่อไปนะครับผมเอาละ ทีนี้คู่สุดท้ายนะครับผมจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Sterling Sterling ปอนด์นะครับผม จี บี พี นะครับผมได้มีการประกาศเมื่อวาน นะฮะถ้าใครได้ติดตามข่าวช่วงต้นสัปดาห์มาเราได้อัปเดตไปแล้วนะครับผมว่าสกุลเงินปอนด์เนี่ย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ย ซี พี ไอ เนี่ยปรับขึ้นเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงมากๆสำหรับสกุลเงินปอนด์นะครับผมเกินเป้าเข้าไปแล้วนะทีนี้ก็เลยมีการโหวตนะครับผมว่ารอบนี้จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับผมรอบที่ผ่านมานี่แหละจาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลังจากที่เห็นตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งทะลุสูงสุดในรอบ สิบ ปีนะฮะ ผลการโหวตที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับ ในการโหวตรอบที่แล้วนะครับผมเสียงเนี่ยเขาได้คิดว่าควรจะขึ้นสองคนแต่รอบนี้คือแปดศูนย์หนึ่งนะฮะคือแปดคนเนี่ยคิดว่าจะขึ้นนะครับผม อ่าใช่แปดคนคิดว่าจะขึ้นศูนย์คนคิดว่าจะคงดอกเบี้ยนะครับหนึ่งคนคิดว่าควรลดนะครับผมก็เอาใหม่แปดคนคิดว่าจะขึ้นศูนย์คนคิดว่าจะคงดอกเบี้ยหนึ่งคนคิดว่า เออนั่นแหละผมขอขออนุญาตนะขออนุญาตผมพูดผมพูดแล้วลิ้นพันขออภัยนะครับ แปดคนคิดว่าจะขึ้นครับส่วนคนคิดว่าจะลดหนึ่งคนคิดว่าคงดอกเบี้ยนะครับผมรอบนี้มติส่วนใหญ่นะครับเลือกว่าจะขึ้นพลิกจากทางรอบที่แล้วนะครับผมที่ให้สัญญาณมาว่าจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นสองศูนย์เจ็ดนั่นเองนะครับผมทีนี้เรื่องของ บี โอ อี เนี่ยมันมีประเด็นที่เพิ่มนึงที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งคือใน report ของเขาครับได้มีการส่งสัญญาณนะครับว่าจะมีการทบทวนวิธีการปรับขึ้นดอกเบี้ยไม่ใช่วิธีทบทวนการจำนวนดอกเบี้ยที่จะปรับขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้จริงๆอ่ะมันอาจจะเร่งขึ้นได้มากกว่านี้แต่ว่าปัจจัยใหม่ตัวโอไมครอนที่เข้ามาเนี่ยทำให้เขาต้องขอรอดูรีวิวไปก่อนนะครับว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในช่วงนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรนะคะ ถ้าออกมาในทิศทางที่เขาสามารถขึ้นได้เขาก็จะขึ้นนะครับผมอันนี้คือสัญญาที่เขาให้ไว้นะสกุลเงินปอนด์นะครับเลยเป็นสาเหตุที่ว่ากราฟสกุลเงินปอนด์เนี่ยพุ่งขึ้นมามากกว่าปกตินั่นเองนะครับผมคือธรรมดาตลาดคาดขึ้นหนึ่งครั้งแล้วเขาเล่นจะขึ้นต่อเลยในเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมสกุลเงินก็เลยปรับตัวแข็งขึ้นมานะครับผม ท้ายสุดสำหรับผมครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวดีของฝั่ง ยู เค นะครับผมว่าทาง ยู เค นะครับผมกับออสเตรเลียได้มีการเซ็นสัญญานะครับผมหลังจากที่มีประเด็นเรื่อง Brexit ออกมาครั้งแรกนะครับอันนี้เป็นสัญญาณบอกว่ายังไงเป็นสัญญาณบอกว่าโอกาสที่ ยู เค เนี่ย ยู เค เขาเริ่มพยายามจะตั้งตัวเองขึ้นมาแล้วนะครับผมว่าเออเขามีแผนที่จะขยายเศรษฐกิจหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วเริ่ม เห็น progress หรือความก้าวหน้าแล้วด้วยการเซ็นสัญญาค้าขายกับทางออสเตรเลียนะครับผม เนื้อหาข่าวนะครับได้เล่าว่าได้มีการเซ็นเกี่ยวกับพวกของการประมูลงานภาครัฐนะครับผมภาค จี ทู จี นะเพิ่มขึ้นอีกสิบ billion ปอนด์นะครับผม หนึ่งหมื่น ล้านปอนด์นะครับผมและลดกำแพงภาษีต่างๆลงระหว่างการค้าระหว่างสองประเทศนี้นะครับผมสิ่งนี้จะส่งผลต่อสกุลเงินปอนด์ยังไงครับสิ่งนี้จะส่งผลให้เวลาที่สหราชอาณาจักรหรือ ยู เค เนี่ยได้มีการตัดสินใจส่งออกสินค้าไปที่ออสเตรเลียเขาจะไม่โดนเก็บภาษีสินค้าเขาจะถูกลงเทียบกับประเทศที่ไม่ได้โดนที่ไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับข่าวรอบโลกรอบนี้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อข่าวอื่นๆนะให้คุณมิวต่อได้เลยครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบนะคะสำหรับมิวนะคะก็มีสรุปสั้นๆจากธนาคาร Swiss National Bank นะคะก็ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ออกมาแถลงนโยบายทางด้านการเงินเช่นเดียวกันนะคะเมื่อวานก็เป็นวันสำหรับธนาคารกลางหลายๆประเทศนะคะก็สรุปสั้นๆนะคะก็ธนาคารสวิสนะคะก็ยังคงนโยบายตามเดิมนะคะดอกเบี้ยก็ยังคงอยู่ที่ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนการคาดการณ์เงินเฟ้อนะคะก็คาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะส่วน จี ดี พี คาดว่าปีนี้น่าจะโตที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะปีหน้าก็คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ด้านการว่างงานการจ้างงานต่างๆนี่ก็คาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานน่าจะลดลงนะคะโดยสรุปประมาณนี้และอีกข่าวนึงนะคะข่าวนี้ก็เป็นประเด็นที่กำลังพูดถึงกันด้วยนะคะจริงๆมิวก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นแล้วนะเพราะว่าไม่ว่าจะมีข่าวเรื่องการขยายเพดานหนี้เมื่อไหร่นะคะก็ผ่านทุกรอบนะคะไม่รู้ว่าตลาดจะเล่นอะไรนะก็ตอนนี้นะคะประธานาธิบดีโจไบเดนนะเขาก็ออกมานะคะบอกว่าได้ลงนามรับรองกฎหมายขยายเพดานหนี้ของสหรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดชำระหนี้นะคะก็ ปัจจุบันนี้นะคะเพดานหนี้ของสหรัฐเนี่ยก็อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นะคะก็เพิ่มขึ้นไปอีกที่ สองจุดห้า ล้านบวก ยี่สิบแปดจุดเก้า บวก สองจุดห้า ล้านปัจจุบันนะคะก็จะอยู่ราวๆที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์นะคะโดยสรุปข่าวก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับการสรุปข่าวจาก Broker ATFX ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะก็เจอกันอีกครั้งในวันจันทร์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ